สวัสดีครับ อยู่กับฟาร์มก้าวมารวยผมน้องอาร์ตี้เช่นเคยนะครับผมวันนี้ได้ออกนอกพื้นที่มาฉีดยาควายให้แม่วันนะครับ วันนี้ พามาชมควายแล้วก็ฉีดยาควายด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นยาบำรุงนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนฉีดเลยนะครับ นี่นะครับ ฉีดยาบำรุงนะครับ นี่นะครับ ฉีดเสร็จแล้วครับ ก็นี่นะครับ ควายแม่วันนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูตอนฉีดควายพวกตัวเล็กเลยนะครับ นี่นะครับ ฉีดแล้วนะครับ ก็ยาบำรุงนะครับ ก็นี่เคาะให้เพื่อให้อ่ายามันอ่าไม่อยู่กับที่ให้มันขยายตัวนะครับ ตัวนี้เป็นยาถ่ายพยาธินะครับ ต้องฉีดใต้ผิวหนังนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้หน้าจอเลยนะครับ นี่ครับฉีดใต้ผิวหนัง เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้หน้าจอเพื่อติดต่อ คุณหมอวีระนะครับ นี่นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนหน้าเหลือบหน้าลิ้น ก็ต้องควรมีมุ้งไว้ให้มันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องตี้ด้วย